สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแม่หมีและก็ลูกหมี
เหรอ
ลูกหมีสีขาวและแม่หมีสีดำ
อะอันนี้สีดำเหรอ
<laughs> สีน้ำตาล
สีน้ำตาล วันนี้ลูกหมีกับแม่หมีจะมากินอะไร
ไข่ข้างล่าง
ไข่ห้างหังนะคะทุกคน ไข่เวียดนาม กินบ่อยมากช่วงนี้เพราะว่ามันอร่อยมาก มันเป็นช่วงฤดูกาล เอ่อ อากาศหนาวมากนะคะทุกคนที่สกล สิบหก องศานะคะตอนนี้
หรอ
ไหนแม่หมีแม่หมีกับลูกหมีรักกัน
อ้า
อย่า
อ้า
แตงโมแตกปั๊บมา เหมือนเดิม อืมเราลืมถุง ระวังน้ำมันแตกออก มาไหมคะแม่
ลูกเก็บตรงนี้ เห็นรอยร้าวไหม แล้วก็พอเช็ดก่อนนะครับ เพื่อนเมื่อกี้แม่
ค่ะ เยอะ
อยู่ทำรอยร้าวเยอะมาก
พูดดังๆหน่อยมันจะได้ได้ยิน
อ้าว ทำไมมันอยู่ข้าง
มันอยู่ตรงนี้แหละ มันถูกต้องแล้ว โอ้ น้ำมันสุกไหมเนี่ย
ๆน้ำมันไม่สุก I already ชาที่บักกับแล้ว ก็จะอยู่ดอชียายียา
เดี๋ยวนะ แม่เทลงมาก่อน แกะ
แม่ปุ้ย ถ้าแม่ แม่ปุ้ยจะรักพ่อไหมถ้าเกิด พ่อเอาแหวนเพชรให้แม่ปุ้ย แหวนทองแหวนเพชรด้วย
ไม่รัก
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รัก ก็คนมันไม่รักแล้วทำไง จะให้ฝืนใจไปรักเหรอ คนมันไม่รัก นั่งดีๆ มาเราจะมาชนกรุ๊ปกันนะ
โอเค เช็ดหน้าแม่
น้องอยู่เอาตัวนี้มันจะได้ไม่เลอะ แล้วก็มาชนกัน เอ๊ะ ไม่ต้องเช็ดมันกินได้อันนี้น่า
อืม
โอ้ย มันก็ไม่เหลือความอร่อยแล้วถ้าออกอ่ะ อ่ะ ชน
ไม่รู้จะ
จับดีๆ
จริง
จับดีๆนะ
ไง
มาค่ะ เชียร์
เชียง
เดี๋ยว
แม่ที่จะที่จะ
จับดีๆนะ จุ่มลงไป ตกไปไหน
ไม่มีความผิดเลย
เสื้อ
โอ้ยลง
ทำให้ รสชาติเป็นยังไงครับ
อันนั้นอันนั้น
น่ะ ลูกมันตัวมัน
อยากกินแล้ว แม่เมียว โอ้ยมากเลย แม่
ครับ
ดูสิ
ฮะ
ดูนี่
ทำดี
ว้าว
ๆจิ้มไหม
เนี่ยมัน
ส่วนอันนี้ของแม่ นี่เราต้องกินใส่ผัก ตกพื้นเหรอ
ไม่ชอบตรงนี้
อืม อยู่นั่งกินดีๆได้ไหม
แอบ แม่จี อาจีกู เดี๋ยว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 
นี่ จิ้มลงไป นี่ค่ะ
ชูชิไม่เอาเอาเอานี่คุมไว้ด้วยข้างบนคุมไว้ด้วย
เอาเหรอ ก็ไม่ได้มันเลย
ทำไมเอาไม่เอาตรงข้างๆมาปิดไว้อะ
อืม อืม
คีบหน่อยไม่มีช้อนแล้ว
อืม
ว้าย อืม แม่ป่วย
อืมไม่กินเองเสียดาย ไม่มีพยาธิ
อยากกินอ่ะ
หรือไม่ต้องงอแงแบบนี้ได้ไหม แกะให้ครบก่อน แม่บอกว่าถ้ากินไข่ ไข่ลูกน่ะมันจะโง่ใช่ไหม ไม่ใช่
ทำไมพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ว่ายุโง่แล้วเหรอ
ยังไม่โง่ ตัวนี้นะ หนึ่งบวกหนึ่งที่สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสามได้แปดไม่ใช่ พูดผิดพูดผิดหนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง สองบวกสองได้สี่สี่บวกสี่ได้แปด
ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดหรอ
ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สามบวกสาม หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสอง ได้สี่สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสิบหกได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามสิบสองได้เท่ากับหกสิบสี่ หกสิบสี่บวกหกสิบสี่ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกบวกสองร้อยห้าสิบหก ได้เท่ากับห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยสิบสองบวกห้าร้อยสิบสองได้เท่ากับหนึ่งพันอะไร
หนึ่งพันยี่สิบสี่
หนึ่งพันยี่สิบสี่ เห็นไหมยูเก่งแค่ไหน
โอ้โหทำไมเก่งจัง กินไหม
จิ้ม จิ้มน้ำซุปแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เอาอีกไหม
อ๋อ
ลาก่อนสิ
ทุกคนครับยกขอตัวลาไปก่อนนะ ครับ บ๊ายบาย
ครับ ไป
ขอตาที่รอ
กินน้ำหน่อยสิ
อ้าว อันนี้มันสกปรกไหม
ไม่
เอาเผ็ดๆเอาไปเลย
ไปแล้วนะคะทุกคน อืมแข็ง เคยเป็นไหมคะแบบถ้ากินอะไรก็จะกินแบบนั้น ซ้ำๆจนกว่าจะเบื่อ อืม ไข่ขาวไข่ด้าน รอบนี้ซื้อมายี่สิบลูก พ่อกินไปแล้วเมื่อคืนสิบลูก ก็เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคนอิ่มแล้วค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปุ้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ